สวัสดีค่ะผู้ชมที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ เปิดตัวมาด้วยบอนสีลูกไม้นะคะ กัดสีมาแล้วสีชมพู บอนสีลูกไม้ที่แตกหน่อแตกกอเยอะมากเลยนะคะ นี่กำลังจะออกเพียบเลยนะคะ พอใบเขากัดสีป้ายสีก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ ต้นนี้อีกเป็นต้นหนึ่งนะคะ ตอนแรกๆก็มาสีเขียว พอใบใหม่มา นี่ กลายเป็นสีแดง สองต้นนี้เหมือนกัน ต้นหนึ่งเป็นสีชมพู ต้นหนึ่งเป็นสีแดงนะคะ กระถาง นี่ ตอนเล็กๆก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกันนะคะ เนี่ย ใบนี้เริ่มมีป้ายมานิดๆนะเลี้ยงนานๆไปก็จะเกิดสีแดงขึ้นมาเลยนะคะ นะ นี้เอาประสบการณ์การเพาะเลี้ยง บอนสีลูกไม้นะ เริ่มแต่โน้นการเพาะเมล็ดมาก็ติดตามพัฒนาการมาเรื่อยๆนะคะ จนมาปัจจุบันเนี่ยแตกกอ อันนี้ก็อายุประมาณหกเดือนนี่แหละค่ะ ก็คิดว่าอีกสักประมาณสองเดือนนี่ก็คงจะกระถางใหญ่พอสมควรนะ ก็คือแตกกอมากเลยนะคะ ถามว่าเลี้ยงอย่างไรถึงแตกกอนะคะ เท่าที่เท่าที่สังเกตดูเลี้ยงมาก็คงจะเป็นเพราะบางสายพันธุ์นะคะ เพราะว่ารุ่นเดียวกันนะคะ นี่อย่างต้นนี้ไม่ได้แตกกอนะ แต่ก็รอเวลาอยู่หัวคงจะไม่แก่เท่าไหร่ ก็เปลี่ยนกระถางให้ครั้งที่สองแค่นั้นเองนะคะเนี่ย ครั้งที่สอง ดินก็ฟูฟูหน่อย นี่ดูดินนะคะ ดินใบไม้ผุผสมกับดินหน้าดินทั่วไป มาดูกระถางนี้ กระถางนี้ก็เริ่มมีลูกแล้วแตกหน่อออกมาแล้วนะคะเนี่ย ที่เห็นอยู่นี้ใบกำลังสวยไม่ค่อยจะมีอะไรมารบกวนนะคะ เนื่องจากว่าดูแลและป้องกันอยู่เสมอนะคะ ปลูกทิ้งไว้แล้วก็ไม่ได้ต้องทำอะไรมากเพียงแต่ให้น้ำ ถ้าวันไหนฝนตกก็ไม่ต้องให้น้ำ ถ้าวันไหนแดดออกก็รดน้ำปกตินะคะ นานๆจะรดน้ำปุ๋ยหมักนะคะ แต่ที่ใช้อยู่เป็นประจำก็คือน้ำปูนใสกับ น้ำปูนใสนี่เอาเฉพาะที่มันใสๆนะคะ เอามารดใส่บัวก็ได้ใส่กระบอก ฉีดน้ำก็ได้นะคะ อีก ชนิดหนึ่งที่ใช้ประจำก็คือน้ำส้มควันไม้นะคะ ราดรดพ่นเลยน้ำส้มควันไม้เนี่ย คุณสมบัติเขาดีอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นทั้งปุ๋ยด้วยนะคะ แมลงสัตว์กัดต่อยก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามาเพราะว่าเขามีกลิ่นฉุน ส่วน น้ำปูนใสนั่น อาศัยว่า จัดการกับเชื้อราเชื้อราได้นะคะ เห็นไหม ใบจะไม่ค่อยมีปัญหาเลยนะ ถ้าตรงไหนไม่ค่อยได้พ่นได้ รดน้ำพวกนี้ก็จะ มีขอบดำมีจุดมีอะไรขึ้นมานะโซนนี้ก็ลดบ่อยๆนะคะ นี่ อย่างนี้ก็ขึ้นมาสวยงามอยู่นะคะ อันนี้เป็นบอนสี เอามาอัปเดตให้ชมนะคะ นี่ชายชลนะคะ ป้ายแดงมาเรื่อยๆนะคะ นี่ หลอดข้างล่างก็แดงนะคะนี่ ใช้ดินใบไม้ผุนะคะ ดินอย่างอื่นก็ได้ที่หาได้แต่ว่าที่เหมาะสมที่สุดก็คือเป็นดินใบก้ามปูนะใบไม้ผุนะคะ นี่ วันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ